สวัสดีครับพบกับผมปอนฟอร์ดนะครับจาก Ford ออโตแกลเลอรี่ปทุมธานีนะครับวันนี้นะครับผมมีกระบะ Ranger รุ่น XL Plus Sport นะครับตัวนี้จะเป็นแคปเปิดได้นะครับเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับเป็นดีเซลนะครับ160แรงม้าราคาขายเพียง 689,000 บาทตัวนี้เป็นปีใหม่ 2021 นะครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าแต่งอะไรไปบ้าง เริ่มจากด้านหน้าครับคันนี้เราเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ทรงแรปเตอร์นะครับ เราเปลี่ยนใหม่เลยนะทั้งชิ้นเลยนะครับ ก็จะมีตัวกระจังหน้าสีดำด้านนะครับพร้อมไฟ LED 3 ดวงนะครับเป็นสีขาวนะมีให้เลือกสีขาวและสีส้ม2สีนะครับเลือกได้ ตัวหนังสือ FORD นะครับเป็นสีแดงตัดดำนะครับ ตัวหนังสือก็เลือกสีได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าเดิมๆนะครับ standard นะครับแล้วก็ XL Plus นะครับรุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกจะมีเบ้ามาอยู่แล้วนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งนะครับอันนี้ผมแค่ให้ดูของเดิมนะครับ ถัดมาโคมไฟหน้าของเดิมนะครับเราเอาไปแต่งนะครับแต่งเพิ่มเติมก็คืออัปเกรดใหม่ เป็นครีบมัสแตงนะครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ daylight ในตัว นะครับแล้วก็จะมีตัวลูกแก้ว ปกติตัวนี้มันจะไม่มีลูกแก้วนะครับเป็นโคมธรรมดาเราอัปเกรดลูกแก้วแล้วก็มีวงแหวนเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็หลอดจะเป็นหลอดแบบซีนอนนะครับไม่แยงตา ก็จะมีประมาณแค่นี้ครับด้านหน้าแล้วก็เสริมด้วยคิ้ว เข้าไฟหน้านะครับเพื่อให้ไฟมันดูมีมิติมากขึ้น นะครับถัดมาด้านข้างนะครับคันนี้ก็มีซุ้มล้อ นะครับซุ้มล้อ6นิ้วนะครับ6นิ้วดำด้านนะครับมีหมุดตัวนี้เป็นหมุดหลอกนะครับไม่ได้เจาะตัวถังนะครับ แล้วก็จะมีการยิงแนวซิลิโคนการนำเข้านะครับเก็บงานอย่างดีนะครับ ถัดมาที่ล้อครับล้อ XL Plus ตัวนี้นะครับ XL Plus Sport ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ17สีดำด้านสีดำเงาของเดิมนะสีดำเงานะครับเราเปลี่ยนใหม่เป็นล้อลายมาเวลนะครับเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็บิลลิ่งขอบเนี่ยดำเงานะครับแล้วก็บิลลิ่งขอบนะครับ เป็นของมาเวลนะครับรัดด้วยยางฮันกุ๊กไดนาโป AT2 นะครับขนาด265 70ขอบ16นะครับตัวนี้รอบวงใกล้เคียงของเดิมนะครับล้อที่เป็นล้อ17นะการกินน้ำมันไม่ต่างกันนะครับ แต่ว่าได้ความสวยนะครับ ก็คือตัวด้วยตัวดอกยางด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นดอกยาง AT2 นะครับก็วิ่งดีทั้งทางเรียบและทางลูกรังนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับก็จะมีกันสาด4ชิ้นนะครับเป็นสีดำ นะครับแล้วก็ ฟิล์มกรองแสงของรถคันนี้เราเป็น 60% รอบคันนะครับเป็นเซรามิกนะครับอย่างดีนะครับมีรับประกันให้8ปีนะครับ ถัดมาสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็ เป็นลาย โคนสารนะครับ ฟอร์ดเรนเจอร์สีเทานะครับรถสีดำก็ต้องตัดสติกเกอร์ด้วยสีเทานะครับถึงสวย แล้วก็มีมือเปิดตัวนี้เป็นสีดำด้านอยู่แล้วนะครับของโรงงานนะครับเราก็เสริมแค่ตัวกันรอยนะครับ บันไดข้างก็ของเดิม ที่เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ตัวครอบฝาถังน้ำมันตัวนี้กันรอยได้ดีนะครับ น้ำมันก็รองรับได้ถึง B20 นะครับตัวนี้ นะครับมันจะมีบอกนะรองรับได้ B20 นะครับ ก็ประมาณนี้ด้านท้ายมีครอบไฟท้ายนะครับแล้วก็กันชนท้ายของเดิมนะครับอันนี้คือกันชนท้ายเดิมนะเป็นพลาสติกสีดำนะครับของเดิมโรงงาน แล้วก็มีแต่งตัวกันรอยพร้อมเบ้านะครับ ที่เป็นดาบนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับมี ที่มีคือลูกค้าก็จะมีตัวกระจังหน้านะครับที่เราคืนลูกค้านะอันนี้ก็คือกระจังหน้านะครับ liner ก็จะตีแบรนด์ฟอร์ดนะครับแล้วก็มีหูผูกสัมภาระเป็นพลาสติกแบบแข็งนะครับ อันนี้ก็แข็งแรงครับค่อนข้างหนาแล้วก็ ตัวนี้ครับลูกค้าสามารถติดตามผลงานนะครับ การแต่งรถและการรีวิวรถนะครับเพียง search YouTube นะครับช่องปอนฟอร์ดปทุมนะครับหรือเบอร์โทรตามนี้ add ไลน์ได้นะครับ ในนั้นก็จะมีคลิปให้ดูเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นโดยรวมภายนอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ อันนี้เป็น cab เปิดได้นะครับมันก็จะเปิดได้สุดแบบนี้เลยครับนี่ ด้านในก็จะมี เบาะ cab นะครับแล้วก็มีผ้ายางกระดุม มีเบาะหนังนะครับเบาะหนังเราอัปเกรดนะครับเป็นดำด้ายแดงนะครับเป็นหนังดำด้ายแดง นะครับ แล้วก็มีจอนะครับจอเดิมเป็นจอ8นิ้วนะครับจอเครื่องเล่น นี่จอเครื่องเล่นตัวนี้ เป็นจอ8นิ้วนะครับ มีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้ด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ระบบคันนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับปรับกระจกนะครับยกเว้นพับกระจกไฟฟ้าเท่านั้นนะครับที่ยังไม่มีในรุ่นนี้นะครับ ก็ แล้วก็มีอะไรอะกุญแจรีโมท รุ่นนี้มีกุญแจรีโมทแล้ว1ดอกธรรมดา1ดอกนะครับสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับถ้าดอกใดดอกหนึ่งหายนะครับ ก็หากลูกค้านะครับท่านไหนสนใจแบบนี้นะครับแนวแต่งแบบนี้ทักได้ที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับ หรือดู YouTube ช่องปอนฟอร์ดปทุมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลูกค้านะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถ โอนจองออนไลน์ได้นะครับปลอดภัย 100% เพียงลูกค้าโอนจองเข้าบัญชีบริษัทโดยตรงนะครับ อันนี้ปลอดภัยนะครับแล้วก็เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับนัดเซ็นเอกสารสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมมีบริการแต่งรถให้แล้วก็ส่งรถให้ฟรีนะครับตามเงื่อนไขที่เราคุยนะครับทุกอย่างผมจัดการให้หมดเลยนะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ 086-344-0739 นะครับ ถ้าชอบนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอยากได้รถแต่งสวยๆนะครับแคมเปญดีๆทักหาผมก่อนนะครับปอนฟอร์ดปทุมสวัสดีครับ